ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะก็ยืนยันแล้วจาก Konami นะครับผม ยืนยันแล้วจาก Konami ว่าวันพฤหัสนี้มาอีกแล้วครับผม อัปเดตอีกแล้วนะครับผมอัปเดตใหญ่นะก็คือ eFootball สองพันยี่สิบสาม เวอร์ชัน สองจุดสามจุดศูนย์ อัปเดตนะครับผม ในวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง นะครับผมก็ ก็จะมีของชดเชยให้ก็คือ Change Deal นะครับผม Change Deal ก็คือเปิดฟรีนั่นแหละ แต่จะเป็นเปิดฟรีของตัวไหนไม่รู้ อาจจะเป็นของ Epic นะครับผม อาจจะเป็นของ Epic หนึ่งครั้ง อาจจะเป็น feature หรืออาจจะเป็นแบบ Standard ก็ไม่รู้ คนมีของแจกเยอะช่วงนี้ แต่ อันนี้คือก็อาจจะเป็น Epic แหละ อาจจะเป็นเปิดฟรีของ Epic แหละนะครับผม โอเค นะฮะ โอเค ก็ ประกาศอีกแล้วนะครับผม นะ ก็เอาง่ายๆนะฮะ พลัดนี้เกมอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดศูนย์ นะฮะ ในที่ สิบห้า แจกเปิดฟรีหนึ่งครั้ง แต่อะไรไม่รู้ แต่อะไรไม่รู้นะครับผม แต่อะไรไม่รู้ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะฮะ ประมาณนี้ เราดูของ เราดูของฟรีว่าจะเป็นอะไร โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปลา บ๊ายบาย let's go.